ครูลวีมานะ เดินดีๆอย่าให้แตกแถวนะคะ โอเคเดี๋ยวเรานั่งเรียนเหมือนตอนที่เรา เรียนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยจำได้ไหมมาหนูมานั่งตรงนี้ พี่ๆคนโตมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็นั่งลงหันหน้ามาทางนี้นะ เมื่อวานเป็นยังไงบ้างไปโรงเรียนสนุกไหม สนุกใช่ไหมการบ้านเยอะไหมคะ โอ้เยอะมากเลยใช่ไหมโอเคงั้นวันนี้เราจะมา เรียนรวีด้วยกันเนาะก่อนอื่นที่เราจะเรียนเนี่ยเราจะมาร้องเพลงแล้วก็เต้นเพลงเราจะเดินในทางของพระเยซูด้วยกันนะคะ ครูรวีเนี่ยเคยสอนเด็กๆพวกเราไปแล้วเนาะแต่ว่าวันนี้เราจะมาเต้นด้วยกันเนาะไม่ใช่แค่การร้องเพลงเดี๋ยวให้เราทุกคนยืนขึ้นค่ะ ดูครูรวีนะ
เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทา ทรงบรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบความสุข เราจะเป็นดังนกอินทรีแข็งแกร่ง แม้ลมพายุแรงไม่เคยหวั่นไหวไม่หวั่นไหว มีกำลังสู้ไป มีพลังยิ่งใหญ่ เราจะเดินในทางของพระเยซู
โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าเด็กๆคงจะเหนื่อยแล้วเนาะให้เรานั่งลงได้ค่ะ นี่เธอ ได้ยินว่าวันนี้พระเยซูจะมาที่หมู่บ้านเรานี่
ใช่ใช่ฉันก็ได้ยินเหมือนกัน
เออ เขาลือกันว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า รักษาคนป่วย รักษาคนง่อย คนตาบอดมองเห็น คนหูหนวกได้ยิน จริงหรือเปล่านะ
ใช่แล้วจ้าพระเยซูเนี่ยทำได้จริงๆและเราก็ได้ยินมาว่าพระเยซูทรงรักเด็กๆมากๆด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
งั้นพวกเราพาเด็กๆแล้ววีไปหาพระเยซูให้พระเยซูอวยพรดีไหม
ดีดี
ดี
งั้นพวกเรารีบไปเถอะ เดี๋ยวคนจะเยอะ เราจะเข้าไปหาพระเยซูไม่ได้
ไปไปรีบไปกันเถอะ
ไปไปรีบไปกันเลย ขณะนั้นเมื่อพระเยซูนั่งสอนประชาชน
เอา นั่ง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  นั่ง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  วันนี้ เราจะสอนพวกท่าน สำหรับคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ว่าเป็นคนชอบธรรมและชอบดูหมิ่นคนอื่น เอาละ มีสองคนขึ้นไปอธิษฐานบริเวณพระวิหาร คนหนึ่งเป็นฟาริสี และอีกคนหนึ่งเป็นคนเก็บภาษี คนที่เป็นฟาริสีนั้นยืนอยู่คนเดียว และอธิษฐานว่า
โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์ไม่เหมือนคนอื่นที่เป็นคนฉ้อโกงเป็นคนอธรรมและเป็นคนล่วงประเวณีและไม่เหมือนไอ้คนเก็บภาษีคนนี้ ข้าพระองค์ถืออดอาหารสองวันต่อสัปดาห์เลย และสิ่งสารพัดที่ข้าพระองค์หาได้ข้าพระองค์นำสิบลดมาถวายอย่างสัตย์ซื่อ
อืมเหมือนจะดีเหมือนจะดี ท่านทั้งหลายรู้สึกอย่างไรกับฟาริสีคนนี้ล่ะ
ทำไมฟาริสีคนนี้ดูถูกดูหมิ่นคนอื่นเช่นนี้ใช้ไม่ได้เลย
ใช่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 
เอาละใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็นนั่งก่อนนั่งก่อน เอาฟังต่อนะ ส่วนคนเก็บภาษีเนี่ยยืนอยู่แต่ไกล ไม่ยอมแม้แต่จะแหงนหน้าดูท้องฟ้าเขากำมือแล้วทุบอกตัวเอง ทุบแรงๆแรงกว่านี้ แล้วเขาอธิษฐานว่า
ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปด้วยเถิด
เอาละทุกท่าน คิดว่าฟาริสี หรือคนเก็บภาษีเมื่อกลับบ้านแล้วใครจะถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรม
คนเก็บภาษีค่ะ
แม่นแล้ว เพราะว่าทุกคนที่ยกตัวเองขึ้นจะถูกเหยียดลงแต่ทุกคนที่ถ่อมใจจะได้รับการยกขึ้น
อาเมน
ไปไปเด็กๆเราไปหาพระเยซูกัน เด็กๆอย่าสร้างความวุ่นวายนะครูกลัวเขาว่าครูนะ พระเยซูอยู่ไหนนะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า อยู่ตรงไหนเด็กๆช่วยคุณครูหาหน่อยค่ะ
พระเยซูเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่หรือเปล่า
เอานั่นไงไปไปเด็กๆ
หลบทางให้ฉันหน่อย ฉันจะพาเด็กลวีมาหาพระเยซู
ที่พวกเราจะเสียงดังกันทำไมเนี่ยพระเยซูสอนอยู่ไม่เห็นได้ยินปะเลย
หลบทางให้ฉันหน่อยเถอะค่ะ ฉันจะพาเด็กลวีมาหาพระเยซูค่ะ
โอ้ยแม่สาวน้อยคนนี้กลับบ้านไปซะอย่ามารบกวนพระเยซู
โอ้ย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 พวกท่านเอะอะโวยวายอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็เพราะพวกเด็กๆเหล่านี้สิพระองค์จะพาเด็กๆมารบกวนพระองค์เนี่ยข้าพระองค์ก็เลยไล่ไป
โถ่เอ้ย จงยอมให้เด็กเข้ามาหาเราอย่าห้ามเขาเลย มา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 นี่มามา เออ
เด็กๆ เด็กๆฟังคุณครูนะ เราไปนั่งข้างบนกันดีกว่ามาเร็วเราไปนั่งข้างบนกันดีกว่านะ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเด็กๆเนี่ยมันมันเหมือนที่ซ้อมแล้วเด็กไปแล้ว
อ่ะเรานั่งใกล้ชิดพระเยซูเลย
พวกท่านฟังนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาที่พระเยซูอธิษฐานให้เราหลับตาแล้วก็ก้มหน้าลงพนมมือด้วยนะ
แผ่นดิน โอเคขอบคุณคุณขอบคุณคุณลวีนะ โอเคถึงบทของข้าแล้ว พวกเจ้าทั้งหลายรู้ไหมว่าแผ่นดินของพระเจ้า เป็นของเด็กๆพวกนี้เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าใครไม่ยอมรับแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนเด็กๆเหล่านี้จะเข้าแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ เอาละเด็กน้อย เดี๋ยวเราจะอธิษฐานเผื่อเจ้านะ และอธิษฐานกับเด็กทุกๆคนที่นี่ รวมใจอธิษฐานนะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอทรงโปรดอวยพรเด็กลวีทุกๆคน ที่นี่และที่ค่ายแห่งนี้เพราะเด็กทุกคนนี้เป็นกำลังของคริสตจักรในอนาคตและเป็นแผ่นดินของพระบิดาพระเจ้าของเราอธิษฐานในนามของเราอาเมน
เม พระเยซูวันนี้พระองค์ทรงเหนื่อยมามากแล้ว
อืม
วันนี้เราคุณครูและเด็กๆลวีทุกคนจะมาเต้นให้พระเยซูดูนะคะชื่อเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าพระเยซูทรงรักเด็กๆอย่างฉัน
อืมดี โอ้เยี่ยมเลย
พร้อมไหมคะ โอเคงั้นเรามายืนด้วยกันดีกว่านะคะเด็กๆลวี ปรบมือให้ตัวเองอีกรอบหนึ่งดังๆเลย เก่งเก่งเด็กๆเก่งมากเลยนะคะวันนี้อ่าแต่ไม่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้เด็กๆละวีของเราเนี่ยจะมาชวนทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้มาลุกขึ้นเต้นเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ขอเราทุกคนยืนขึ้นค่ะ พร้อมนะคะ
เย้ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ